Frietjes.
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีป้าป้า
สวัสดีครับ
ดูไม่รู้สั่งยังไงนะกลายเป็น take away เฉยเลยนะคะตอนนี้คนป่วยดูซิใครอยู่ด้านโน้น
สวัสดีครับ
อยากกินแมคโดนัลล์นะคะสวัสดีครับโชว์หน่อยซิเปิดแล้วรอไม่ไหว โชว์หน่อยซิยาดามีอะไรเอ่ย
Hier
กำลังจะเปิ
voor Jada.
ด กำลังจะเปิดนะคะ คนป่วยจะมาฉลอง ป้าป้าสั่งผิด <laughs>
Waarom bij ons een potlood hier heeft? Nee, je potlood.
มาครับพี่น้อง อย่ามีปิดโหลดด้วย มาค่ะอ๋อเอาไว้ทำอะไรเอ่ย
Hier is voor mama.
สรุปต้องมาจัดเองนะ โอ้ยาดาหนูได้อะไรมั่งลูก เทเลย น้องไอซ์หิวแล้วอันนี้เอาออกจากกล่องก่อนสิครับผม
แครอท
แครอทกินด้วยเหรอแครอทอ่ะ
Oh, maar een man kan je
โอมบักแต่งแครอทนะ ว้าว นะกล่องใหญ่กล่องใหญ่เลยวันนี้ มา
สตรอเบอรี่
เนาะฉลองคนป่วยนะคะหลังจาก ไม่สบายขอมากิน นี่เลยจริงๆแล้วเขาจะไปตั้งแต่วันออกจากโรงพยาบาลเลยนะคะดูหน้าซีดหน้าเหลืองเนี่ย มักซิมครับน้องไอซ์ครับสวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีครับแล้ว
สวัสดีครับแล้วยาดาสวัสดีค่ะโอ้โหหิวมากเลยของยาดามีอะไร
แล้วได้สวัสดีครับแล้วด้วย
Happy Meal นะคะ
มีคำตอบ
Voor Maxime.
ต้องกินผักรู้ป่ะ โอเค เล่นอะไรป่ะป้า
ดู
<laughs> โอเค we gaan eten een hamburger มากินด้วยกันนะคะ ยำยำ เพลงดังมากเลย มากินด้วยกันนะคะ หนาวหนาว coffee คาปูชิโน่ มา เพลงดังมากจะใช้ได้ไหมเนี่ย วันนี้หยุด1 วันนะคะฉลองลูกชายกลับมาแล้วมาอ้ามก่อน จ้ะได้จ้ะ ไม่เป็นไรลูกกิน อ้ำ ยาดาอุ๊ อ๋อ แย่งยายกินนะ <laughs>
Dat is de eerste keer dat je dat eet.
Salade.
Dat is de eerste keer dat je dat eet.
ไม่อยากกินนะ
Lekker, hè?
เนี่ยวางไว้ลูก
Ja, maar ik vind het wel.
Eet maar. Mm.
อืม อันป๊า ป๊า
Ja, dat moet alles op volgens mij zijn.
อันป๊าป๊า
Baba.
Zie.
โชว์ป๊าป๊าดิป๊าป๊าโชว์น้ำกี้ สิ
Moet je bacon hebben, jongen? Bacon?
Nee, maar is dat een Big Mac?
Nee, Brutus.
เมนูชอบของเด็กๆนะคะพี่น้องจ๋า เนาะ เมนูชอบของฝรั่งน้อยกับน้องญาดาขาดไม่ได้เลยนะคะ มักซิมหนูต้องกินผักด้วยจะได้อร่อย
ชอบ แต่แค่ได้ชอบแต่แครอท
ย้ำกันเร็วด้านนี้ไม่มีผัก ไอ้ไปไม่ถึง <laughs> ลูกอ่ะ มาม่ากินไม่เคยหมดนะก็แย่งกับลูกไปเนาะ
แต่แครอทไปด้วย
เอาไหม เอาไหม ลูกยายจะแย่งไปไกล จะเอา <laughs> จะได้ด้วย จะได้ด้วย อี <laughs>
En อร่อย
ซุป อืม อือหือ
Sí.
อืม
Despacito. Como Despacito.
อืม โอเคไหมเนาะ เอาไหม จะหมดแล้วนะ แย่งกันกินนะคะอร่อยเลย ของอะไรที่แย่งกันกินเนี่ยอร่อยนะคะ
Van Maxime. De eetworteltjes van Maxime.
อืมก็พอดีช่วยมาม่า <laughs> มาม่ากินไม่หมด
เดี๋ยวเราก็ช่วย
พี่จะกับน้องไอซ์ช่วยหมอไหมช่วยยายกินแฮมเบอร์เกอร์โอ้โห โรตาฮับเลย ยายจ๋าไม่เท่าไหร่นะคะแบบนี้ ดื่มกาแฟไม่เคยใส่น้ำตาลนะคาปูชิโน่นี่ก็นมไม่เข้มข้นอยู่แล้วเนาะ
Goeie cappuccino.
Yeah, it's okay. Good. มักซิมหายไวๆนะลูกนะ รับกินนี้เสียยะ
Want we gaan werken in 2 weken.
อ๋อเขาบอกอีก2 อาทิตย์นะ2 อาทิตย์เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีงานวันเกิด
Papa?
ของเพื่อนพี่น้องจ๋าบอกต้องหายเร็วๆให้ทันไม่งั้นจะไม่ได้ไปปีน
Papa?
Hm?
อะ อะไรของเขาอะ <laughs> อายาดา อุ๊ยาดาเหมาหมดเลย <laughs> โดนแย่งหมดเลย
Ja, en Maxime?
เรามากินไก่กันดีกว่านะคะ <laughs> ไก่ทอดอย่างนี้แต่เราต้องไปกินกับส้มตำไหมอ่ะ แต่ปีกไก่ทอดอร่อยนะคะ
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วอ่ะ
เอ้า <laughs> แล้วจ้าครับ
เรา
เดี๋ยวนะ อือหือเออชื่อโอปะ ฮันเจ้า
Nee.
ฮะ โอเคไหมยาดา
อร่อย
อร่อยห่วงเล่นน่ะมากินก่อนเลย ห่วงเล่นน่ะมากินก่อนเลย
Echt alles opeten, hè?
ย่าวินสเปซเหรอ
Nee, maar goed.
กินก่อนลูกกินก่อนแล้วค่อยเล่น
Papa? Papa?
Nee.
Je met je telefoon. Papa?
ปกติยาดาจะกินเยอะนะคะวันนี้ห่วงเล่น
Telefoon.
อืม อืม กินก่อนลูกตั้งใจกินนั่งดีๆ อืม
Maakt niet uit.
Wat is dat?
Nee.
อะไร
Zo gewoon met deze kant is zelf eraf.
โอเคนะคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ฝากไว้แค่นี้เนาะแม็กซิม น้องไอซ์สวัสดีครับก่อน Bye bye ยาดา bye bye ไม่เห็นยาดา ยาดางงหน้าขึ้นมาหน่อยดิ bye โอ้ป้า bye ป้าป้า bye bye กินกันต่อจ้า
Bye bye.